ก่อนดูรายการ
คุยแซ่บโชว์
อย่าลืม
กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตามนั้นค่ะ
เล่นง่ายเนาะไอ้นี่เน้นชุด มีหน้าที่ชี้พวกเรา อย่าลืม
รายการ
เดี๋ยวไปขูดหินปูนต่อแล้วนะ
รับเชิญคนต่อไปค่ะเป๊กบอกเลยว่าเป็นเจ้าแม่แห่งการร้องเพลงและผู้ชายเจ็บปวดที่สุดนะคะ
ค่ะ จริง
คือเป็นตัวจริงของวงการ นอกจากเขาจะมีเสียงที่ดีแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเธอจะมาบอกวิธีดีๆ ที่เหมาะสมกับสาววัยเข้าเลข4แบบเธอค่ะ แต่ใครจะเชื่อคะก่อนหน้านี้เป๊กเคยเห็นนะคะในหน้า IG เจอตัวจริง เนื่องด้วยเธอเป็นสายบุญค่ะ เธอเลยแบบว่าหน้าเนี่ยกรำแดดนะคะกรำฝุ่นกรำภูเขาค่ะคุณกรำตุ๊กแกกรำแมวด้วย แต่ตอนนี้เธอไม่กรำอะไรเลยค่ะ
อะไรของคุณ
กรำแต่ความงามอย่างเดียวนะคะ ต้อนรับพี่ปานธนพรด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 แหม
สวัสดีค่ะโอ้โห
คุณเป๊กไอ้คำว่าจั่วหัวดิฉัน
ค่ะ
เน่าเลย
จริงกรำแดดน้องเคยเห็นฝ้าพี่ปานเต็มเลย
จริงจริง จริงจริง
กรำขนแมวขนแมวในเต็มรูจมูกพี่ปานไปหมด
แล้วตุ๊กแกล่ะ
กรำเขาไปจำศีลอยู่ตามวัดเขากำตุ๊กแกแล้วหน้าไอจีเขานัดถ่ายรูปมาในห้องน้ำดูเพื่อโปงตุ๊กแกอยู่ใกล้หน้ากันเงี้ย
อ๋อเหรอ
โอ้โห หลายอย่างแต่ตอน
ใช่ใช่พูดถูกจริงจริงจริงก็อยู่ในคนนี้เขาจะเห็นเรามาเยอะค่ะเห็นเรามานาน
จริงค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ตอนนี้ดูสิคะ
ดีขึ้นดีขึ้น
สวยทะลุแมสค่ะจริงค่ะ
ดีขึ้นค่ะก็ต้องบอกว่าที่เป๊กจั่วนี่คือเป็นความจริงหมดค่ะธัญญาเพราะว่าเราไปอยู่ที่นู่นเนาะอยู่มา จริงๆ6 ปีละที่ไปอยู่ทางนู้นแต่ว่า
ค่ะ
3-4 ปีที่เราไปใช้ชีวิตอย่างที่เป๊กพูดก็หน้าเราก็พังจริงๆคือมันก็
ค่ะ
ฝ้ากระรอยริ้วรอยทุกอย่างมันมาหมดเลยเนี่ยตรงหน้าผากนี่คือย่นมากแต่คุณผู้ชมดูรูปสวยไหมล่ะนั่นนี่คือหน้าจริงๆนะ เพราะว่าเราอยู่กับแดดจริงๆเขาให้ไปโกยแกลบเราก็โกยแกลบทำอะไรเราก็ทำ
คือเรียกว่าไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ปลงกับชีวิตคิดว่าโอเคช่างมันสังขารเป็นของนอกกาย
ใช่ ใช่ ใช่แต่ว่าก็อย่างที่บอกพอเราปล่อยเนี่ยก็แน่นอนละมันก็ต้องผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่เห็นเพราะว่าไม่ได้ทาอะไรเลยกันแดดก็ไม่ทาแต่ว่าเราใช้ทุกอย่างแบบเต็มที่มากนะคะพอเราเห็นว่าหน้าเราเป็นอย่างนี้เราก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าเรายังต้องกลับมาร้องเพลงบ้างกลับมาอยู่หน้าจอบ้างเนี่ยมันก็คงไม่ดีนัก
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเอาล่ะเราจะต้องกลับมาดูแลตัวเองยังไงดีที่จะอยู่บนความสามารถบนนิสัยที่เราจะสามารถดูแลตัวเองได้ก็คือไม่ชอบความยุ่งยาก
เออ
ก็พยายามหา Product ในตลาดซึ่งมันมีเยอะมากมันเยอะมากจริงก็ได้แต่ดูแคปรูปเก็บไว้นู่นนี่นั่นจนไปเจออาหมูค่ะต้องพูดถึงอาหมูทุกครั้งจริงๆเพราะว่าถ้าไม่เจออาหมูก็คิดว่าอาจจะไม่ได้ใช้แบรนด์นี้เพราะว่าเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เชื่อเราไม่ได้ไปเชื่ออะไรง่ายๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
วันนั้นไปเจออาหมูแล้วอาหมูก็บอกว่าเนี่ย อามาคุยเนี้ยเป็นเทปต่อกัน
ค่ะ
อาหมูบอกเนี่ยอาใช้ตาราจีน่าอยู่มันก็ดีนะปานลองใช้ดูสิ เท่านั้นแหละเราก็เลยว่าโอ้อาหมูไม่โกหกเราหรอกจะโกหกเราทำไมนะคะแล้ววันนั้นเราเจออาหมูอายุ 64 แต่เรารู้สึกว่าเราทึ่งมากว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอาหมู 64 เราเพิ่ง45 ปีนี้เข้า 46 ทำไมหน้าเราแย่กว่าขนาดนี้
ขออภัยที่ต้องใช้คำนี้อาหมูคือต้องใช้ภาษาชาวบ้านเลยคือโคตรหล่อเลยตอนนี้
โคตรหล่อจริงๆเป๊ก
จริงเด็กมาก
โคตร
หล่อ
เลยนะตอน
หล่อ
จริงๆ
เนี้ย
เลย
ค่ะ
อืม
แล้ววันนั้นก็พออาหมู confirm อย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจมากขึ้นก็รีบกลับมาแล้วก็บอกรุ่นน้องว่าเฮ้ยเธอโทรไปสั่งให้พี่นะเขาบอกให้โทรไปที่1577นะเธอสั่งให้หน่อยมีอะไรก็เอามาก่อนนะโปรตอนนั้นเนี่ยก็พอได้มาคุณผู้ชมค่ะก็ดูครีมปั๊บก็เอ๊ะมันดูมันเนื้อมันเข้มข้นจังก็กลัวว่าจะเหนอะหนะเพราะว่าไม่ได้ทามา 3-4 ปีก็กลัวเหมือนกันไม่ชอบอะไรเหนอะหนะแต่ก็อยากสวยนะคะก็ดูปั๊บมองทำไมเขาเรียกตัวเองว่าครีมนะคะแต่จริงๆแล้ว ทำไมเขาเรียกเอ๊ะเป็นเซรั่มแต่เป็นเซรั่มที่ต้องบอกว่าเข้มข้นนะคะแต่ไม่เหนียวเหนอะหนะในทางกลับกันคือมันกลับซึมได้ง่ายมากนะคะพอวันแรกเราได้มาเราก็ใช้เลยโบกโบยลงไปบนหน้าที่มันแบบ เขาเรียกว่าหน้ามันไม่ได้อาหารมานานมากแล้ววันนั้นก็เต็มที่แล้วพอรู้ว่าเราใช้แล้วไม่แพ้เนี่ยก็ลุยเลย ก็บอกตัวเองว่าเราจะลองรักษาตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูเพราะเราเห็นอาหมูเป็นตัวอย่างนะคะพอรู้ว่าไม่แพ้พี่เพนก็ใช้เลยค่ะคุณผู้ชมใช้ใช้ใช้มาเรื่อยๆกระปุก1กระปุก2หมดไปเนี่ยก็เริ่มสังเกตหน้าตัวเองไปเรื่อยๆก็คือแน่นอนแหละว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขาจะชอบพูดว่าเขาเนี่ยเก่งเรื่องความชุ่มชื้นมากโทำให้แบบผิวมันชุ่มชื่นอะไรเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้พูดเกินไปเพราะเราใช้มาเนี่ยเราประจักษ์กับตัวเองจริงๆนะคะว่า ผิวที่มันเคยแห้งมากๆเนี่ยมันได้น้ำเข้าไปแต่ว่าคุณผู้ชมต้องให้เวลาเขาด้วยนะ ให้เวลาครีมได้เข้าไปทำงานทีละชั้นผิวนะจะมาแบบว่าใช้แล้ว3วันต้องดี4วันต้องได้เนี่ยอันนี้ก็
ค่ะ
อาจจะอันตรายไปหน่อยอันเนี้ยต้องบอกว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราใช้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
2-3 กระปุกหมดไปเนี่ยนะคะปันก็เริ่มเห็นว่าโอเคพอผิวเราชุ่มชื้นนะคะคุณผู้ชมพอดินมันได้รับน้ำเนี่ยมันก็เริ่มจับตัวกันได้กลับมาอุ้มกันใหม่ผิวคนเราก็เช่นเดียวกัน พอเราได้อาหารเข้าไป พอมันได้ถึงเรียกว่าถึงชั้นผิวที่มันเต็มที่ในด้านนอกแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ริ้วรอยต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจุดด่างดำริ้วรอยต่างๆเส้นๆเนี่ยมันก็แลดูเบาลงไปด้วยนะคะอันนี้เราก็ต้องมาพูดกันในฐานะที่ว่า เราใช้จริงๆแล้วใช้มาปีกว่าแล้วแล้วก็เป็น product เดียวที่มันออกมาพูดด้วยนะคะเพราะว่าเนื่องจากเป็นคนที่ ไม่ค่อยเชื่อของที่ขายนักเอาพูดตรงๆพูดตรงๆเพราะว่ายังเป็นรุ่นที่รู้สึกว่า เราต้องได้จับต้องได้เห็นต้องได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือถือว่าเป็น Product ตัวเดียวที่เรารู้สึก เราไว้ใจนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยปันมากับคุยแซบทั้งทีเนี่ยมาก็โปรเล็กๆก็ไม่ได้นะคะวันนี้คุณผู้ชมต้องตั้งใจฟังนะคะโปรวันนี้ดีมากจริงๆเป็นโปรที่ต้องบอกว่า 3-4 เดือนเขาจะวนมาให้พูดสักหนึ่งครั้งนะคะวันนี้เงินยังไม่พร้อมนะคะไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าสำคัญคือคุณผู้ชมต้องโทรไปจองสิทธิ์ของตัวเองให้ได้นะคะโทรให้ติดให้ได้วันนี้200สายค่ะตั้งใจฟังนะคะกดรอเอาไว้ที่1577นะคะ1577หรือ Line @ไตรลาจีน่านะคะวันนี้คุณผู้ชมจะได้บิ๊กโปรโมชั่นแบบนี้นะคะซื้อ1กระปุกใหญ่นะคะแถม1กระปุกใหญ่ค่ะยังไม่หมดเท่านั้นนะคะยังแถมอีก2กระปุกขนาดพกพานั่นแปลว่าคุณผู้ชมจะได้เซรั่มล้วนไป4แล้วนะคะยังไม่หมดเท่านั้นวันนี้ยังได้ ครีมอาบน้ำนะคะเป็นครีมอาบน้ำขนาดพกพาด้วยนะคะยังไม่หมดเท่านั้นค่ะยังมีแอลกอฮอล์ซึ่งยังจำเป็นกับเรามากๆในการใช้ชีวิตในวันนี้นะคะ6ชิ้นนี้นะคะจาก
ค่ะ
8,200 บาทค่ะวันนี้ไม่ต้องนะคะวันนี้จ่ายแค่ 2,900 บาทเท่านั้นนี่เนี่ยใช้ไปเลยนะคะ 2-3 เดือนนี่อยู่ได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะโทรไปเลยนะคะส่งฟรีรูดบัตรได้นะคะนี่เราคำนวณแล้วเนี่ยก็ตกวันละ35 บาทต่อการให้น้ำกับผิวซึ่งไม่มากเกินไปเลยนะคะ เอาละค่ะปันขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้นะคะซื้อ1กระปุกใหญ่แถม1กระปุกใหญ่แถม2กระปุกขนาดพกพาแถมครีมอาบน้ำและแอลกอฮอล์นะคะในราคาแค่ 2,900 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ประหลาดอย่างหนึ่งคือเราไม่ค่อยได้เห็นเขา ในหน้าโฆษณามากนักนะคะแต่ว่าเป็นแบรนด์ที่มีอายุอยู่มาถึง12 ปีแล้ว
อืม
ถ้าแบรนด์ที่มีช่องทางขายเพียงช่องทางเดียวแล้วอยู่ได้12 ปีปันว่ามันก็ต้องเป็นในเรื่องของคุณภาพที่จะต้องมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะคะคุณผู้ชมคะอย่าเขาเรียกว่าอย่ารอนะเพราะว่า200สายเนี่ยจะหมดเร็วมากๆและโปรนี้จะมาอีกทีที่น่าจะอีก 3-4 เดือนกว่าเราที่จะได้เห็นโปรนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะคุณเป๊กแล้วก็นอกจากที่ปันจะใช้แล้วเนี่ยยังมีอีกหลายๆท่านนะคะที่แบบว่าให้ความเชื่อใจไทรจีน่าไม่ว่าจะเป็นพี่นีโน่แน่นอนอาหมูของปานนะคะคุณบุ๋มปนัดดานะคะพี่ปุ้ยพี่มนต์วันพี่กิ๊กมยุรินทร์และล่าสุดพี่เจนนิเฟอร์คิม
อืม ค่ะ เออ
ก็ยังไว้วางใจไทรจีน่าให้ดูแลผิวด้วยเช่นกันค่ะเอาละค่ะโทรไปถึงไหนแล้วไม่รู้จองสิทธิ์หรือยังจองสิทธิ์กันหรือยังนะคะหมดไปถึงไหนแล้วคะ
หมดแล้วค่ะเพิ่มอีก50สายเลยค่ะพี่ปานค่ะหมด
ได้แค่อีก50สายเท่านั้นจริงๆน้องหนิงค่ะ
หมดหมดแล้วค่ะหมดค่ะ
ปกติเขาจะให้ได้เป็นร้อยแต่ว่าวันนี้หมดจริงๆค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ได้อีก50สายนะคะคุณผู้ชมค่ะ1577ค่ะหรือ LINE @ไทรจีน่านะคะวันนี้นะซื้อ1กระปุกใหญ่แถม1กระปุกใหญ่แถม2กระปุกขนาดพกพานะคะแล้วก็แถมครีมอาบน้ำแล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะในราคา 2,900 บาทเท่านั้นนะคะให้โทรมาเลยนะคะที่ 1577 นะคะ
ค่ะ ถือว่าหมดเร็วมากเลยนะเพราะโปรเนี้ยต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะว่านานๆมาที
ใช่
อันนี้จริงค่ะแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะครีมไตรราจีน่านะคะเป็นครีมที่ขายดีที่สุดในรายการคุยแซ่บShow
นึง เนาะ ค่ะ
อย่าลืมค่ะโทร1577พี่ปานค่ะขอโปรอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะซื้อ1กระปุกใหญ่แถม1กระปุกใหญ่ค่ะแถม2กระปุกขนาดพกพาค่ะแถมครีมอาบน้ำและแอลกอฮอล์นะคะทั้งหมดวันนี้แค่ 2,900 บาทเท่านั้นโทรมาเลยค่ะที่1577ค่ะ
ค่ะ
เห็นบอกส่งไปปุ๊บเอาบัตรไปรูดหน้าบ้านได้
ใช่โทรรูดบัตรได้ทั่วประเทศเลยนะคะ
รูดหน้าบ้านได้
ค่ะ
ค่ะ
ของถึงมือค่อยจ่ายก็ได้
ค่ะ 1577นะคะโทรกันเลยนะคะวันนี้
ค่ะ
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 ขอบคุณคุณปานมากๆเลยนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวขอโปรโมชั่นอีกสักรอบขอโปรโมชั่นสักรอบตอนนี้
เอาได้สิคะ
อ่ะเอาเลยค่ะย้ำอีกรอบ
เหลือขอมิว10สายสุดท้าย
10สายสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมค่ะ
10 สายสุดท้ายจริงๆคุณผู้ชมว่าวันนี้บอกเลยว่าเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆนะเราไม่เคยมีโปรโมชั่นนี้เนี่ยมันนานมากแล้วกว่าจะย้อนโปรโมชั่นนี้มาอีก3เดือนแน่นอนอ่ะ
อีก 3 เดือนนะ
ค่ะ
นะรีบโทร10 สาย
คะจองไว้ก่อน
เห็นว่าจองไว้ก่อนก็ได้
สุดท้ายนะคะ
จองได้
จองไว้ก่อน
เหรอคะ
จองได้เลยโทรไปเลยค่ะที่
นะคะ
ค่ะ
1577นะคะวันนี้1กระปุกใหญ่แถม1กระปุกใหญ่แถม2กระปุกขนาดพกพาแถมครีมอาบน้ำและแอลกอฮอล์ในราคาแค่ 2,900 บาทโทรไปเลยค่ะที่ 1577ค่ะ
อ่ะ 1577นะคะรีบโทรไปค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแซบกันต่อค่ะยังมีเรื่องราวดีๆมาให้แซบกันอีกค่ะ
วันนี้ขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ปานค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอิงเอิงเอย ดูนะนงเสร็จแล้ว พี่น้องชายหญิงอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe เอชา เอชา ชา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 หน่อยแม่ ครับผม โอเค
รวดเร็ว